สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมถาวรนะครับ ผมก็พามาดูพัฒนาการของลำไยนะครับ ที่ผมเนี่ยได้บำรุงยอดแรกนะครับ หลังจากการเก็บเกี่ยว เนี่ยเป็นเป็นโซนที่ผมตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะครับ เนี่ยผมตัดตัดกิ่งออกไปแล้วนะครับ แต่งแขนงนะตอนนี้เขาก็มีแขนงใหม่ขึ้นมานะครับ ตัดแต่งหลังจากเก็บเกี่ยวเนี่ย ตอนแรกนะครับ ตอนแรกก็มันดูโล่งๆเนาะ ดูโล่งๆนะครับ ตอนตัดแต่งออกไปใหม่ๆ ทีนี้เนี่ยผมก็ได้นะใช้สูตรนะดึงยอดแรกขึ้นมาเนี่ยนะครับ เนี่ยดูนะครับเขาก็ใบเขาออกมาเต็มเลยครับ ยอดออกมาเต็มเลย แล้วต้นเขาโตมากเลยครับ ตอนแรกตอนแรกนะครับ อันนี้แถวนี้เนี่ยยังเห็นเป็นช่องนะครับ เป็นช่องเป็นเป็นทางเดินอยู่นะครับ เนี่ยแต่แต่ตรงระหว่างต้นเนี่ยครับ ระหว่างต้นเนี่ยคือชิดกันแล้วนะชิดกันไวมาก โตไวมากเลยครับ หลังจากที่ผมตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับ ผมก็นะฉีดพ่นนะสูตร ผมใช้ปุ๋ยโฟแมกนะครับ สูตร สามสิบ สิบ สิบ นะครับ ก็มีเจอร์มิเนตแล้วก็โบโลแคลนะครับ เจอร์มิเนตจะเป็นนะตัวกรดอะมิโนนะครับ ตัวโบโลแคลก็เป็นตัวแคลเซียมโบรอนนะครับนะผมก็ฉีดพ่นไปในรอบแรกหลังจากที่ตัดแต่งกิ่งเสร็จนะครับเนี่ยพอหลังจากเขาแตกใบอ่อนขึ้นมานะครับ แตกใบอ่อนเล็กๆขึ้นมา ผมก็ฉีดซ้ำอีกรอบนะครับ ให้ใบเขากลางนะครับ ห่างกันประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ พอใบเขากลางแล้วเมื่อเมื่อสามวันที่แล้วนะครับ ผมก็ใช้สูตรขยายใบนะครับ ขยายใบด้วยนะด้วยสูตร ปุ๋ยโกแม็ก ยี่สิบ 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 ครับ หรือว่า ยี่สิบ เสมอนั่นแหละครับ นะก็จะมี ตัวเทอร์โบไทโอแม็กนะครับ มีโบโลแคล นะครับ ก็ จะมีอยู่ สามตัวนี้นะครับ ที่ผมฉีดไป สามวันที่แล้ว เนี่ยเราก็ดู นะครับ ดูใบเขาแบบ เงา นะครับ เงาวับเลย สวยงามมาก ใบเขาขยาย เนี่ยแล้วผมก็ นะต้องมาไล่เลาะแขนงออกด้วยนะครับ โอ้โห ตอนแรก ตอนแต่งกิ่งเสร็จใหม่ๆนะครับ ช่วง ช่วงนั้นเก็บลูกออกไปใบเขาก็สลดนะครับ มันก็ดูโล่งๆนะครับ พอหลังจาก เนี่ยที่ผมบำรุง เนี่ยบำรุงยอดบำรุงใบเขานะครับ โอ้โห มองไม่เห็นช่องเดินแล้วนะครับเนี่ย แล้วเมื่อคืนก็ ฝนตกลงมาด้วยนะครับ สดชื่นกัน ทั้งสวนเลยนะครับ เนี่ย โอ้โห ปีหน้าผม นะหลังจากเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะทำ ทำสารอีกสักฤดูกาลหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็คงจะต้อง ตัด ต้นออกบ้างนะครับ เนี่ย อันนี้ผมก็ เริ่มตัดออกบ้างแล้วนะครับ ทยอยตัดออก เนี่ยคือคือมัน มันเริ่มไม่เห็นทางเดินแล้วนะครับ นี่อันนี้แตกยอดออกมาใหม่ นะครับ เมื่อสามวันที่แล้วนะครับ ผมมาฉีด สูตรขยายใบนะครับ เนี่ย ขยายใบโอ้โห ต้นมันใหญ่มาก ใหญ่จากตอน อที่ เก็บลูกนะครับ ตอนที่มาเก็บลูกเนี่ย ก็ยังเห็นช่องทางเดิน นะครับ พอมาตอนนี้ มัน โอ้ขยาย ต้นขยายยอดได้ไวมากเลยครับ เนี่ยนี้ผมก็ เลาะแขนงออก แล้วก็ ตัด ตัดกิ่งออกไปบ้างนะครับ ตัดกิ่งเพิ่มเติมนะครับ คือแต่งไปแล้วแต่ทีนี้มันดูแบบทึบมันดูหนาเกินผมก็ นะ ต้องมาตัดออกอีก เนี่ยดูความ ดูความ มัน ดูความวาวของของใบเขานะครับ โอ้โห เนี่ย เป็นใบที่สมบูรณ์มากๆเลยนะครับ โอเคครับก็ นะพาทุกท่านนะครับ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องชาวสวนลำไย นะได้มา ชมมาดูพัฒนาการ นะหลังจากที่ผมตัดแต่งกิ่งดึง ยอดอ่อนนะครับ ดึงใบอ่อนยอดแรก ออกมานะครับ นี่เป็นยังไงบ้าง นะก็ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วเดี๋ยว ผมจะ ทำคลิปนะครับเป็น สรุปนะครับ เป็นสรุป ว่าหลังจาก เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วนะครับทำอะไรไปบ้างถึงจะได้ ยอดแรกออกมา ในแบบที่ สวยงามแบบนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวผม รวบรวม เสร็จแล้วก็จะนะมาแชร์ข้อมูลมาแชร์ประสบการณ์ให้ เพื่อนๆได้ชมนะครับ นะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับผมถาวร ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ